สวัสดีครับผมมิสเตอร์โอปาชีนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำสิ่งที่หลายคนไม่คาดฝันมาก่อนนั่นก็คือการให้ AI ทำเมนูอาหารออกมาให้เรา หลายคนเคยเห็นมาก่อนแล้วว่า AI ทำอาหารออกมาค่อนข้างที่จะแปลกมาก และไม่เป็นเมนูที่เป็นอยู่จริง บูลลี่เรียกเขาทำไม
เขาบอกให้ทัดเพิ่มสองชั้นทำไมทัดไม่เคยฟังเลยแล้วคนก็เลยบอกว่าเขาตัวใหญ่อะ
แล้ววันนี้นะครับทุกคนเราจะมาแข่งกันทายวัตถุดิบที่อยู่ในอาหารที่ AI เป็นคนสั่งให้เราทำออกมา
ใช่ไปหมดเลย
หมายถึงขาแหละ
ตอนนี้นะคะโอปป้าสตูดิโอเปิดรับสมัครทีมงานเลขาลุยไปด้วยกันทุกที่ยืดหยุ่นเวลาได้สูงคิดบวก มีความรอบคอบดอกจันดอกจันขับรถยนต์เป็นตำแหน่งที่ 2 ตากล้อง ขอคนที่ถือกล้อง DSLR คล่อง ลุยไปด้วยกันทุกที่ ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆๆๆตัวติดอาจุมากับโอปป้าไปเลย Creative and Prop ตำแหน่งนี้ขอคนที่มีความสร้างสรรค์มากๆนอกกรอบไปเลย มีความรับผิดชอบแล้วก็ต้องต่อเวลา
เงินเดือนสตาร์ทที่ 23,000 มั่นใจ skill แค่ไหน เรียกมาเท่านั้นได้เลยเต็มที่จ่ายไม่อั้นใครสนใจส่งเรซูเม่และระบุเงินเดือนที่ต้องการมาที่ ajummajobs@gmail.com
เรามาเป็นทีมงานปี 2025 กับพวกเรานะคะ
เริ่มเลย
เมนูแรก แกงกะหรี่ไก่กรอบ AI
เราไม่รู้นะคะวิธีทำเขาทำกันยังไง เราจะลองชิมดูแล้วทายดูว่า AI อะทำแกงกะหรี่ไก่กรอบโดยใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง
โอ้โห
อย่าบูลลี่คุณลงมาช้า
พระตื่นสาย
ไงก็ว่าละมันต้องมาต่อมีใครจะพูดอะไรกับกูต่อไหมเอาให้จบทีเดียวมา
พระตื่นสายมากทุกคนแล้วเขาก็ตื่นมารอตั้งแต่10 โมงเขาป่วยเลย
โทรปลุกก็ไม่รับเป็น20 100สายก็ไม่รับ
โอเคเรามาเริ่มกันกินเลยดีกว่ามา เฮ้ยคุณได้หรอ ใครหุงข้าวข้าวไม่สุก
มา
มา
3 2 1
พี่น้ำหนึ่งเป็นคนชนะ
อะไรวะ
แกงกะหรี่เราจะมีส่วนประกอบของช็อกโกแลตเข้าไปด้วย
บ้าแล้วพอชิมคำแรกเขารู้เลยว่าคือช็อกโกแลต
วัตถุดิบในข้อนี้นะคะ มีผงกะหรี่ มันฝรั่งไก่และแป้งนะคะ และวัตถุดิบลับคือช็อกโกแลตได้ไป 5 คะแนนค่ะ
เย้ เป็นไงล่ะทุกคนบอกแล้วว่าเขาของจริงไม่งั้นไม่ทำโอปป้าอาจจะว่ามีเช็คหรอก ไม่งั้นไม่อร่อยขนาดนี้หรอกทุกคน
ของพี่ทัศน์นะคะ ถูกเนื้อไก่ค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็มันฝรั่ง3 คะแนน
ไอ้ที่มันเห็นอยู่ตรงนั้น ไม่ว่าซับซ้อนอะไรเลย
เมนู AI อันที่ 2 สเต็กเนื้อ AI
แต่น่าจะเนื้อปกติแหละมั้ง
มันดูปกติมากเลยอันนี้ไม่น่ามีอะไรปะ
มันจะมีอะไรได้
โอ้โหนี่มันเนื้อแดดเดียวปะเนี่ย เนื้อไม่บูดใช่ไหม
มันคือวัตถุดิบลับ ให้คนอื่นชิมเนื้อด้วย
กินเนื้อนี่ไม่กินอย่างนั้น กูละเครียดเลย AI คิดเมนูบ้าอะไรออกมาวะเนี่ย
เอาเลยเปล่า
เดี๋ยวใจเย็นๆ
พร้อมแล้ว
โอ้พี่ทัชช้าอีกแล้ว โอ้โหกากอ่ะ
พนักงานคนใหม่มันต้องดูดวงก่อนเข้าละไม่ได้หลับมามันลุมกระทืบกูทุกคนเอามา
ตื่นสาย เรื่องวันตื่นเช้าก็จะพูดเรื่องนี้ให้ทุกคนได้รู้เลยทุกคนเคยเจอแฟนแบบนี้ป่ะแบบว่าเมื่อไหร่ที่ตัวเองผิดจะพูดไงก็ได้อยู่ดีตัวเองถูกเฉยเลยทุกคน
กูไม่ผิด
แล้วความผิดก็เลยกลายเป็นเขาก็เลยงงว่าเอ้าเขาไม่ผิดตอนไหนแล้วเขาก็เชื่อว่าเขาผิดจริงๆด้วยอ่ะ มันตื่นสายใช่ป่ะทุกคนแต่มันพูดจนกลายเป็นว่าเขาตื่นสายแล้วเขาก็เชื่อ
ว่าแกตื่นสาย ไม่วันอื่นแกตื่นสายไม่ก็ตื่นสายแค่วันเดียวเมื่อคืนแกทำบัญชี
วันเดียวทุกคนมีคนบอกว่าตื่นสายวันเดียว
จริง
ใครตื่นสายเยอะสุด
พี่ทัศน์
คนที่ได้คะแนนเยอะคือ พี่น้ำหนึ่งค่ะ พี่น้ำหนึ่งนะคะได้4คะแนนก็คือถูกเนื้อสเต็กพริกไทยดำมันบดแล้วก็เกลือนะคะและพี่น้ำหนึ่งตอบว่าแยมสตรอเบอรี่และในนี้ใส่เป็นน้ำสตรอเบอรี่นะคะพลาดไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง
แต่รู้ว่าเป็นสตรอเบอรี่
แค่นี้ก็เหนือกว่าส้มละ
ดมยังไงเป็นส้มเขาต้องมาดมอีกรอบเลยทุกคน
เฮ้ยมานับคะแนนพี่ก่อน
พี่ทัชชี่นะคะได้ไป3คะแนน
เดี๋ยว
ทำไม AI ให้เราใส่สตรอเบอรี่เข้าไปในสเต็กอะ
ทำไมวะเขามีเหตุผลไหม
เราถามเขาว่าขอสูตรอาหารแปลกๆเขาก็ใส่มาให้
แต่มันกินได้นะทุกคนมันเป็นการกินสเต็กเนื้อที่มีกลิ่นของผลไม้อะ
ได้ ถ้าเกิดไม่ได้แห้งขนาดนี้น่าจะอร่อย
เมนูนี้นะคะก็คือไข่ลูกเขย AI
มันก็ดูเป็นไข่ลูกเขยธรรมดาธรรมดา
ไม่ สีมันต่างแต่ลูกเขยจริงๆสีจะเป็นสีน้ำตาล ดมขนาดนี้มึงเรียนเลยก็ได้นะ
พูดกับแฟน
ทำไมเราก็พูดอย่างนี้มาตลอดเป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนไง
เราไม่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนเลยรู้จักกันครั้งแรกเธอก็มาจีบเขาเลย
รู้จักปุ๊บจับทำเมียเลยหรือไง
ไม่ใช่
จีบคือสถานะคนคุย
ใช่
ไม่ใช่สถานะเพื่อน
ไอ้คนที่ไม่เคยมีใครมาจีบอย่ามาพูด
Emotional damage.
ทำไมไข่ลูกเขยสีมันดูแบบ
โอ้
ดูเหมือนไข่ต้มนะ
กินเผ็ดๆนะ
ไข่ลูกเขยมันทำยังไงอะเขาไม่รู้อะ เขาไม่เคยทำไข่ลูกเขยอะ ความเผ็ดน่าจะได้จากขิงแล้วก็ตัวพริกสดนะทุกคน
มันน่าเหลือเกิน
และเมนูนี้พี่น้ำหนึ่งเป็นคนชนะ
อีกแล้วเหรอ
มันน่าเหลือเกิน
ก็คือมีไข่ไก่น้ำตาลปี๊บขิงพริก ขี้หนูซอยแล้วก็หอมแดง
มีขิงด้วยเหรอวะ
มีค่ะมันจะมีความเผ็ดของขิงแบบที่พี่น้ำหนึ่งบอกเลยพี่ทัศน์ได้3คะแนน
มันจะสามได้ไงวะ
อะไรไข่ไก่
ไข่ไก่พริกขี้หนูและหอม
ที่มันเห็นอยู่ข้างใน
และเมนู ingredient พิเศษของเมนูนี้ก็คือซอสส้มค่ะ
เฮ้ยไม่รู้เลยแล้วมันเปรี้ยวจากอะไรหรอเวลาเขาทำ
มีน้ำส้มสายชูด้วยค่ะ
ถ้าเป็นเมนูปกติมันจะเป็นมะขามเปียกแต่อันเนี้ยจากมะขามเปียกก็จะกลายเป็นตัวน้ำส้มแล้วก็น้ำส้มสายชู
มันกินได้ปะน้ำใส่ชูอ่ะ
กินได้ค่ะพี่ที่เขาปรุงก๋วยเตี๋ยวอะไร
อ๋อตอนนี้คิดกำลังนึกถึงแบบทริคทำความสะอาดบ้านอะนี่เขาใช้น้ำส้มสายชู
เมนูต่อไปค่ะไก่ราดซอสลับ AI
ตอบเลยได้ไหมแค่ได้กลิ่นผมก็รู้ละ
ไม่เคยชิม
เฮ้ยเอาเลยอยากกินนะ
ขับนี้ทุกเมนูเลย
ชิมก่อน ขอซ่อมมาดึง
รสชาติแบบว่า ยากอ่ะ
เดี๋ยวดีง่ายตายเนี่ยดมปุ๊บก็รู้แล้ว
3 2 1
เบียด
เรายังเหลือความเป็นแฟนอยู่ไหม
ไม่
พี่น้ำหนึ่งเดี๋ยวหนูพาไปแอลคู่
ไปเอาผู้อะไรนะ
L L L L
อ๋ออย่าไปเชื่อมันนะอยู่มาอายุก็จะ30 ปียังหาผัวไม่ได้ทุกวันนี้อย่าไปเชื่อ
พี่อย่าว่ามันจะหาผัวปีนี้
ปีนี้คือตั้งเป้าไว้
ใช่แต่หมอดูบอกว่าไม่มี
และคะแนนในข้อนี้นะคะพี่ทัศน์และพี่น้ำหนึ่ง ได้4เท่ากันค่ะ ของพี่น้ำหนึ่งที่ถูกก็คือปีกไก่น้ำปลาหวานพริกขี้หนูซอยแล้วก็หอมแดงค่ะพี่ทัชชี่นะคะปีกไก่น้ำปลาหวานกุ้งแห้งแล้วก็พริกค่ะวัตถุดิบลับนะคะก็คือลิ้นจี่
ว่านะไม่มีกลิ่นผลไม้อันหนึ่งที่แบบว่าผมนึกว่าเป็นมะม่วงผมตอบเป็นมะม่วงแต่จริงไม่ใช่มันคือลิ้นจี่จริงเมนูนี้ถือว่าอร่อยนะ AI คิดมาค่อนข้างอร่อยและแปลกดีเอาไปทำเมนูได้เลยเนี่ย
อร่อยอ่ะ
และเมนูนี้นะคะก็คือข้าวเหนียวมะม่วงซอสลับ
แต่ว่ามันความพิเศษอยู่ที่อันนี้อะดิ
ถ้าจะได้คะแนนพิเศษแล้วก็ต้องแกะให้ได้ว่าซอสลับๆอันนี้มันคืออะไร
หน้าตามก็ดูเป็นมะม่วงธรรมดาธรรมดาอันหนึ่ง
แกะนะ เฮ้ย ได้เลยเหรอจริงปะเนี่ยมันรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ชิมทำความสะอาด
พัดเป็นคนที่ทำความสะอาดตลอดเวลาทุกคนนี่แหละคือแบบจุดเดียวที่ทำให้แบบพัดเขาแบบเขาได้นาน
เพราะมาเป็นคนที่สกปรกมากนะทุกคนอาบน้ำก็แทบไม่อาบเสื้อก็แค่ไม่เปลี่ยนผมนี่ต้องคอยแบบจับมันไปอาบน้ำเอง
ยังไงพูดให้ชัดเจน
จับไล่ให้ไปอาบน้ำ
อ๋อ
มา
แบบส่งอ่ะ
พระสงฆ์พระสงฆ์ที่ไหนมา หักคะแนนเสียงภาษาไทยผิด
ใครจะเขียนบ่อยกว่าลิสงเรียนมาได้เขียนไหมคำนี้แทบไม่ได้ใช้เลยเราก็เรียกกันว่าแค่ถั่วถั่วถั่วไม่เคยเรียกว่าถั่วลิสง
เมื่อไหร่ที่ตัวเองผิดจะพูดอะไรก็ได้อยู่ดีตัวเองถูกเฉยเลย
และข้อนี้นะคะ พี่ทัศน์และพี่น้ำหนึ่งได้4คะแนนเท่ากันค่ะ ถูกข้อเดียวกันทุกข้อเลย <laughs> ข้าวเหนียวมูนนะคะกะทิไข่เค็มแล้วก็มะม่วงถั่วนี้เป็นถั่วเขียวกระเทาะเปลือกค่ะ
สูสีไว้ยังมีโอกาสชนะอยู่
เราไม่ได้สองข้อเอาอะไรมาสูสีวะ
เค้กหัวใจ
กรรมการพูดชื่อครับตั้งชื่อทำไมเรา
และเมนูนี้ก็คือชีสเค้ก AI
หน้าตาน่ากลัวเหมือนมีพริกมันด้วย
ก็มีเชอร์รี่น่าจะใส่ของเรา
ต้องผ่ากลางหัวใจเลยนะ
ก็เหมือนเราอะไร เนี่ยรสชาติที่ไม่อยากจะสันทยายบานยายออกมา
เผ็ดมาก
ได้ละ รอบนี้แหละฉันชนะชัวร์ แล้วหมดเวลาแล้ว
ทำไมเป็นสีส้ม
3 2 1
ทำไมทัศน์มีโอกาสนานกว่าเขาอ่ะที่ตอนเขาตกไม่ได้ทัศน์ไม่ให้โอกาสเขาเลยมานับ3 2 1ใจร้าย
ตัวเองใช้เวลานานโหหลาย
โอเค
เอาเลยเปล่า
เดี๋ยวใจเย็น
พร้อมแล้ว
โอ้พี่ทัศน์ช้าอีกแล้วโอ้โหกากอ่ะ
เอ๊ะมั่ว AI ถ้าหนูทำแบบนี้ขายหนูจะไปขายใครได้เผ็ดมาก
ข้าวเหนียวมะม่วงขายได้ไข่ลูกเขยก็กินได้อยู่แต่อันเนี้ย ไม่ได้
แต่จะบอกว่าข้อนี้มีวัตถุดิบลับถึง2อย่าง
เฮ้ย
และคนที่ตอบถูกทั้งสองอย่างคือโอปป้าทัชชี่
ไม่มีใครตอบถูกเลยพริกแกงส้มและน้ำส้มโอ
นี่เขากินอะไรลงไปวะเนี่ย มีแกงส้มอยู่ในเค้กด้วยเนี่ย
ไม่ใช่ไข่แดงเค็มหรอเหลืองๆเนี่ย
มีอะไรรสชาติคำกลิ่นไข่แดงเค็มไม่มีเลยแกเอาอะไรไปดมตูดหรือจมูก
ตูด
และเมนูนี้นะคะพี่อาจุมาได้3คะแนนและพี่ทัชชีได้4คะแนน
ชนะเว้ย
ชนะข้อเดียว
พี่น้ำหนึ่งนะคะตอบถูกคือ crumble ครีมชีสน้ำตาลแล้วก็พี่ทัชชีนะคะบิสกิตครีมชีสไข่และแป้งค่ะ
เขาตบไข่แล้วแป้งบ้าง
เอาใครห้ามเราก็ตอบดิผลของการแข่งขันวันนี้คือใครชนะครับ
ยังต้องสรุปอีกเหรอพี่
สรุปคะแนนวันนี้นะคะ อาจุมม่าได้ 34 คะแนน และ Oppa Thuchy ได้ไปเลย 26
ไม่เป็นไรทุกคน วันนี้ผมอาจจะแพ้ แต่ผมเชื่อว่าคนเราถึงมันจะแพ้ในวันนี้ ไม่จำเป็นต้องแพ้ตลอดชีวิต คนเราแค่สะดุดหกล้มหลงทาง ไม่ใช่ว่าเขาต้องหกล้มหลงทางเสมอไป พรุ่งนี้จะวิ่งความแล้วหลงทางแทน โอเค ถ้าใครอยากให้เรามี EP 2 คอมเมนต์บอกไว้ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาคืน คือตอนเนี้ยผมห่างหายจากการชิมอาหารไปนานจริงๆ ผมมาเป็นนักชิมมาก่อน ปกติผมชิมก็คือว่าอาจุม่าเนี่ยมันชอบซื้อขนมอะไรมาเยอะๆเพื่อมากิน แต่มันจะกินไม่หมดไง มันเลยเหลือให้ผม แล้วผมก็เลยต้องเป็นคนชิมทุกอันจนหมดเลย
ทุกคนไม่เว้ยเขาเป็นนักชิมเพราะเขากินนิดเดียวอย่างละนิดใช่ไหมแต่ถ้าเราเป็นนักกินมันเรากวาดเรียบกวาดเรียบแบบไม่สนเลยเลยเว้ยก็เลยทำให้นักชิมกับนักกินมาอยู่ด้วยกัน เวลากินต้องใช้สมองด้วยพี่
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ
โอปป้า and อาจุมามีเชค มีเชค มีเชคโปรตีน plant-based มีเชค มีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชค มีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชค มีเชคแค่เชคก็สนุก
โอปป้า and อาจุมามีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้